สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เมียงดงครับหรือว่าเมียงดงนะครับภาษาไทยก็เมียงดงอ่าใช่นะ ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โบสถ์อ่าชื่อโบสถ์อะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้นะฮะ <laughs> ก็ตั้งอยู่ที่เมียงดงนะครับก็ เป็นโบสถ์คาทอลิกที่เก่าแก่มากนะครับปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่นะครับซึ่งที่นี่ก็เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะทุกคนก็เป็นโบสถ์คาทอลิกที่เรารู้สึกว่าเป็นโบสถ์ที่สวยมากนะครับก็ เป็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่ตรงกลางใจเมืองของเมียงดงนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นนัมซันทาวเวอร์ทุกคนก็เห็นไกลๆ ไกลๆก็จะเห็นนัมซันทาวเวอร์นะครับที่โบสถ์นะทุกคนนี่ก็จะเป็นข้างหลังนะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นข้างหลังโบสถ์แล้วก็ ตรงนี้ก็มีพระแม่มารีนะ แล้วตรงนี้ก็มี เทียนขายนะก็เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้ใส่เงิน สองพัน วอนที่นี่นะ สองพัน วอนที่นี่แล้วก็ เอาเทียนเทียนอันนึงก็ สองพัน วอนนะแล้วก็จุดแล้วก็ใส่ตู้นะครับก็ใครจะมาจากนั้นแล้วก็ไป อธิษฐานนะครับไปสารภาพบาปกับพระแม่มารีก็อธิษฐานอะไรก็ว่าไปกันนะ แล้วก็เป็นเก้าอี้แล้วก็มีพระแม่มารีอยู่นะ ก็สำหรับใครที่เป็นคาทอลิกหรือศาสนาคริสต์ก็จะรู้จักกันดีนะครับพระแม่มารี ก็มากันได้นะ ก็มากันได้นะครับมาเที่ยวมาอธิษฐานมาขอพรกับพระแม่มารีนะครับก็แวะมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาเดินเล่นที่เมียงดงเสร็จก็แวะมาได้นะแล้วก็ข้างหลังก็เป็น นัมซันทาวเวอร์นะครับหรือว่าหอคอยที่คล้องกุญแจนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาดูรอบๆโบสถ์กันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้างหลังนะ ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่ที่สวยอยู่นะทุกคนแล้วก็สามารถมาถ่ายรูปมาเดินเล่นได้นะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์นะครับ เราอยู่หน้าโบสถ์กันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศคร่าวๆนะทุกคน ข้างหน้าก็เป็นลานกว้างๆอย่างนี้นะ แล้วก็มีตรงนี้นี่ที่ถ่ายรูปหลักๆนะทุกคน สวยมาก ทุกคนเห็นยอดตรงนู้นไหมเห็นยอดไกลๆไหมอันนั้นคือนัมซันทาวเวอร์นะครับ เป็นที่คล้องกุญแจไง ใช่แล้วอันนั้นคือนัมซันทาวเวอร์นะทุกคน ข้างหลังก็เป็นนัมซันทาวเวอร์ข้างหน้าก็ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นมยองดงเนี่ยเดินเล่นได้ เดินเล่นแบบทั่วๆเลยอ่ะ นี่ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากก็เป็นโบสถ์แล้วก็ข้างในก็ นั่นแหละ <laughs> ก็เป็นโบสถ์เป็นอะไรนะฮะ ก็ใครจะมาก็มาได้สวยอยู่นะทุกคนเรามองว่าสวยนะแล้วก็แวะมาถ่ายรูปแวะมาถ่ายอะไรกับโบสถ์ตรงนี้ได้เห็นไหมสวยมากเห็นไหมทุกคน สวยนะ แล้วก็แวะมาแล้วก็มาถ่ายรูปสักรูปสองรูปนะแล้วก็แวะมาเดินเล่นนะครับเพราะว่าเราไปนัมซานมาแล้วก็เพราะว่าวันนี้เราไปนัมซานมาแล้วก็ไป ยองดงแล้วก็เราก็เลยแวะเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะแวะมาชมโบสถ์เฉยๆนะโบสถ์คาทอลิกเก่าแก่นะสวยมาก ใครอยากจะมาก็มาได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็แล้วก็กดติดตามช่องของผมให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ บ๊ายบาย